สวัสดีครับ diy อะไหล่นักสร้างนะครับ จากที่ทางร้านนะครับได้ทำคลิปวิดีโอ วิธีการสร้างเทรลเลอร์ไว้ใช้เองนะครับ ก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่าได้พ่วงแล้วแต่อยากทำขายึด ตัวท้ายรถ เอ ที วี นะครับ จะทำยังไง วันนี้นะครับ เราก็จะมาสาธิตไอ้ตัวขายึดแบบสำเร็จนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กหนานะครับ เวลาที่จะทำนะครับ ก็คืออาจจะต้องตัดส่วนนี้นะครับ ให้มันสั้นลง แล้วก็เอาเหล็กแผ่นนะครับ เจาะรูเพื่อที่จะยึดกับตัวเพลา เอ ที วี นะครับ ตัวนี้เหล็กหนามากนะครับ ตัวขายึดนะครับ หนา ยี่สิบ มิลนะครับ ส่วนตัวกล่องที่อยู่ด้านหลังครับ ก็หนาเกือบเกือบห้ามิลเลยนะครับ ตัวนี้หนักเกือบสามกิโลครับ เวลาที่เราจะไปใช้ติดตั้งนะครับ ตัวหัวบอลนะครับ สามารถใส่ได้สองแบบนะครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งเราก็ใส่แบบปกตินะครับ เราก็จะ copper นะครับ ครอบตรงหัวบอล ตัวนี้จะทำให้ตัวท้ายรถนะครับ มันเตี้ย แบบนี้นะครับ เพราะว่าขาตัวที่มันยึดด้านล่างเนี่ย มันอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าเกิดว่ารถใครนะครับ เตี้ย แต่ว่าตัวเทรลเลอร์นะครับ อยู่สูง เราก็พลิกกลับอีกแถบหนึ่งครับ ให้มันอยู่ด้านบนแทน มันก็จะชดเชยความสูงขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ก็สนใจนะครับ ที่จะซื้อตัวชุดขายึดหัวบอลสำเร็จนี้ไปนะครับ เอาไปดัดแปลงเองนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ สอบถามเข้ามาได้ทางเพจ diy อะไหล่นักสร้างนะครับ ครับผมขอบคุณครับ